อ่าสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเกม Sd Gundam G Eternal นะครับ ก็จะมีการเพิ่มอีเวนต์เข้ามาใหม่นั่นก็คืออีเวนต์ของภาค Seed a t r e นั่นเองนะครับ จะเป็น Story Event เนาะ พอเข้าหน้ามานะครับ ก็จะมีหน้าตาอีเวนต์ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ จะเกิดคุณเห็นเรกเฟมหน้าตาหล่อๆ อยู่ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ จะเป็นด่านประจนภัยนะครับอ่ะภายในด่านนะครับ ของรางวัล ของรางวัลนะครับ ก็จะมีเยอะ และพิเศษนะครับ ก็จะมีบัตรตีบอส มีบัตรตีบอสให้คุณด้วย ถ้าเกิดว่าคุณเคลียร์ด่านนั้นๆได้นะครับ กดเข้ามานะครับที่บอส battle บอสตัวหลักจะเป็น อัตเทโกเฟมอามาเทราสึนะครับ ก็จะมีระดับความยากของด่านให้คุณเลือกเล่น สาม ระดับนะครับ อ่ะ ด่านสุดท้ายนะครับ เลือดบอสนะครับ แปดแสนเนาะ เลขกลมๆ สู้ๆนะครับทุกคน อ้าว เหรียญเมดัลเอาไว้ทำอะไร อ่า เมดัลเอาไว้ทำอะไร ในการเปิดหนึ่งครั้งนะครับ จะใช้ ห้า เมดัลหรือ ห้า เหรียญนั่นเอง ซึ่งคุณก็จะได้ชิ้นส่วนหรือตัวหุ่นอามาเทระสึกับ Blue Flame Second L มาเลยนะครับ เป็นตัวๆเลยเนาะ ซึ่งคุณก็ต้องล้างตู้นะครับ ในการล้างหนึ่งครั้งนะครับ คุณก็จะได้ของทั้งหมดมานะครับ เราก็จะมาดูกันว่าในการล้างตู้แต่ละครั้งนะครับ คุณจะได้อะไรบ้าง ตามนี้เลย อีเวนต์โบนัส หุ่นที่ได้รับโบนัสนะครับ ก็จะมีตามนี้เลย ไม่ใช่แค่อีเวนต์พิเศษนะครับ ที่เพิ่มเข้ามา ด่านปกติก็เพิ่มมาเหมือนกันนะครับ ตามมาคนเคลียร์ด่านหมดแล้วนะครับ คุณก็จะได้ ตุ๊กตาตัวโชว์นะครับ ของมูราซามิ และก็สไตล์ตัวใหม่นะครับ นั่นเอง เจด้วย โรงงานผสมหุ่น อ่า ในภาคซีนะครับ ก็จะเพิ่มตัว เอส เอส อาร์ เข้ามาแล้ว ตัวนั้นก็คือ Super Hyperion Gundam นะครับ อืม Ability ก็ตามนี้เลยนะครับ อาวุธตามนี้นะครับ นอกจาก เอส เอส อาร์ ตัวใหม่แล้วนะครับ เราก็ยังมีตู้ limited นะครับ เอาไว้ละลายซับของคุณคุณด้วยนะครับ เป็นตู้ limited แรกของเกมนี้เลย อ่า หุ่นหน้าตู้นะครับ ก็จะมี Strike Freedom นะครับ สายโจมตี Justice สายป้องกันนะครับ อือหือ แล้วก็ยานแม่ เอเทนอน กับแม่ค้าอาวุธนะครับ ใครอยากละลายซับเชิญได้เลย ส่วนผมได้แค่ยาน